แดดส่องตาพี่น้อง กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันดีแล้วก็สาวจิคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคนยามแรงหากุดอีปูนาทุกคน แดดส่องตาคอยบัดนี้อ้าปิ้งโต แสงแดดแจบจ้าทุกคนหาขุดกับปูมาจี หาขุดกับปูมาจีพี่น้อง ส่วนเด็กๆกับบลงมาจากคน เฮ้ยลงไปอาบน้ำให้เด็กน้อยหน่อยเด้อ อาบน้ำให้เด็กน้อยหน่อยเด้อ ค่ำแล้วมันสิหนาวให้พ่อเพิ่นอาบน้ำให้ อืมสะบัดเลิกแทนป้า สั่นลงทะลิทะลิ โลกพี่น้อง มาดิ ว้า เลิกพี่น้อง มันเลิกแทน โอ้ ว้า ยอดเลยความเลิก แต่ว่ามันตัวใหญ่เลยทุกคนอ๋อปูแม่ ว้าว นี่ทุกคน ปูแม่กับปูแม่ค่ะ ตัวใหญ่มาก ไอ้ก้าเอ้ยอาบน้ำเด้อฮาม อาบน้ำให้เขาหน่อยเฮ้ย มันสิค่ำได้ สี่โมงเลย โอ้เลิก ยอดเลย ตะเวนคำค่อยแรงลงตกดินแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศผู้ ตะเวนใกล้สิตกแล้วสจิวก็สิได้ขึ้นเมื่อแล้วเด้อทุกคนขุดอีกจักสองหูซะก่อน โอ้ยกระปูลูกมัน ลูกมันก็เอาไปจะตำ ฮะขุดกระปู มันบ่ค่อยมีคูดอกหักมันอาศัยว่ามันใกล้ พอได้จี้ มาได้ใส่ โอ้ย บ่ค่อยมีฮูพี่น้องเพราะว่าเขาที่ขุดแถวเที่ยงใกล้ๆเที่ยงบ่ได้ไปไกล เอ้ย ตัวเดียว เบิดเลยพี่น้องเอ้ยฮูก็ได้ ฮูกระปูกระเบิดเลย จะได้ขึ้นเมื่อห้าหนึ่งขาวเลยเด้อทุกคนเพราะว่าตอนนี้มัน มืดเลย มืดเรียบร้อย นี่สิแม่นฮูกบหรือฮูเขียดอันนี้นะ เบิ่ง ฮูเขียด เขียดอะไรพี่น้อง เขียดโม่เดี๋ยว เขียดโม่ก็เอา เขียดโม่ ได้จักโต <laughs> มาเบิ่งกันทุกคนว่าได้จักโต ได้กระปูจักโต เพราะว่าเซาจิ้วขุดในไก่เทียมมันเหมือดไวทุกคน สองสี่ห้าหกโต <laughs> เดี๋ยวไปจี่เด้อทุกคนแรง จี่จำอองเนาะ ตัวใหญ่อะไรเนี่ยกระปูแม่ นี่ นี่ ใหญ่มากทุกคนไปเดี๋ยวจะจิ้วขึ้นมือหนึ่งขาวก่อนข้ามแล้วทุกคนคะขุดกระปูยามแรงทุกคนเนาะเวลาหน่อยนะโอเคแล้วทุกคนคะสำหรับมาเท่านี้เนาะสจิวสิได้ขอจบคลิปไว้สนิทสก่อนเด้อทุกคนนะคะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สจิวคลิปต่อไปเด้อทุกคนพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ